โอ้โหมันขึ้นรถ มันจะไปขับรถด้วยตัวเอง ลองดูว่าขึ้นได้ไหม โอ้โห เราจะมาคุณหนุนช่อง อยากขับรถครับ ดูว่ามันซนขนาดไหนครับ ดูว่ามันซนขนาดไหนครับ ดูมันอยากขับรถครับ เปิดประตูให้มันขึ้นไปเลยครับ <laughs> เปิดกุญแจยังอ่ะ กุญแจเปิดยังอ่ะ น้องจะไปไหน ไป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 ซ้อมบอลกับพ่อไปไปไป หากุญแจครับ มาดูตอนเขาลงครับ นี่ก็ลงเองครับ เกือบถ่ายไม่ทันครับ ตอนนี้ตอนจะลงครับ นั่งเล่นอยู่ประมาณ10 นาทีฮะ ไม่รู้นึกไงถึงลงเองครับ แต่งตัวยังไม่เสร็จเลยครับผม ลงมาแล้ว ปิดประตูหรือเปล่า น้องจะปิดประตูไหมครับน่ะ แขนเกา ปิดประตูหรือเปล่าลูก ปิดไหม ปิดประตูเลย น้องดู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 ลูกดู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 นกมานั่น นกมาครับ เมื่อกี้รดน้ำกล้วยไม้ เห็นไหมตอนนี้ซูมไกลนะครับ รดน้ำกล้วยไม้เสร็จเมื่อกี้ครับ นกมา อากาศวันนี้ร้อนมากครับ ก็เลย ให้ตัวเล็กก็มาด้วยครับ เห็นไหม โอเคครับ